สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับ วันนี้ก็มาพอสระน้ำนะครับบ่อน้ำที่ฝนตกลงมา เมื่อพายุเข้าประมาณห้าวันนะครับ เข้าต่อวันที่หนึ่งมาแล้วนะครับ วันนี้วันที่แปดวันเสาร์เดือนสิงหาหกสามครับ มาสังเกตพอ บ่อน้ำครับ ตอนนี้ก็ น้ำเข้ามานี่ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วครับท่านผู้ชมนี่ครับ เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วครับเดือนเดือนสิงหานี่นะครับ ตอนนี้เขาก็เริ่มร่นแล้วครับ ร่นหน้าหน้าฝายนี่แหละครับนี่ครับ เขาเริ่มร่น ร่นลงหน้าฝายแล้วครับท่านผู้ชม ตอนนี้ก็ ถือว่าน้ำเข้าประสบผลสำเร็จแล้วครับ น้ำนี่ก็อยู่ได้บ่ไข่เมินครับท่านผู้ชมเดือนมกราก็บ่มีเหลือแล้วครับในผมเสียดายเสียดายครับเวลาน้ำถ้าน้ำอยู่ได้ขนาดนี้ถือโอเคนะครับ สามารถจะประสูบใจหน้าแรงได้นะครับ แต่ช่วงนี้รู้สึกว่า จะ หน้าแรงมาจะบ่มีน้ำใจครับโซนนี้นะครับท่านผู้ชม นี่ครับท่านผู้ชม ข้อเสียของอัน สระน้ำบ่อน้ำครับบ่อน้ำตี ตีอันทางหลวงเปิ่นคุดฮื้อนะครับ ตี เปิ่นคุดฮื้อสองพันห้าสมัยนั้นนะครับ ประมาณประมาณมานี่ สองปีแล้วครับ ก็สองปีสามปีแล้วครับ เก็บน้ำมาอยู่แล้วครับ ใจพื้นที่ไปประมาณหนึ่งไร่นะครับท่านผู้ชม <laughs> นี่นะครับใจน้อยๆนะครับ โอ้ ถ้าหนึ่งไร่นี่ได้สร้างน้ำเอาน้ำมาใจนี่ก็ ก็น่าหักอยู่ครับ แต่ว่าหนึ่งไร่เสียไปนี่น้ำบ่ได้ใจแล้วครับ ครับจะใจหน้า หน้าฝนกับหูจะใจอย่างครับเพราะว่าอย่างเพราะฝนมันตกใส่ในถังน้ำอยู่แล้วครับ <laughs> ความจริงเขาสะขุดสร้างไว้ก็เพื่อว่าจะต้องการให้ ใจตอนฤดูแล้งนะในนี้บ่ได้เลย <laughs> เดือนมกรามานี่แห้งมาแล้วครับเริ่มแห้งแล้วให้เดือนเมษาเนี่ยอยู่หลุมไปแล้วครับ ดินแตกระแหงเลย <laughs> ภาษาพื้นเมืองกันดินแตก แตกนี่สามารถกบเขียดเข้าไปอยู่ได้เลยครับ <laughs> นี่ครับข้อเสียครับ ก็มันอยู่บนดอยนะครับ นี่ครับ อยู่บนดอยมันเก็บน้ำบ่อยู่แล้วครับ นี่ด้านปุ่นก็จะเป็น หุบเขาไปทางปุ่นนะครับเนี่ยหุบเขาลงดอยไปปุ่นนะครับ นี่ก็จะเป็นอัน ไร่มันสำปะหลังของอันเจ้าบ้านเปิ่นนะเปิ่นปลูกนะครับท่านผู้ชม นี่แหละครับคือ การขุดบ่อน้ำแล้วก็ น้ำแทบจะบ่ได้ใจแล้วครับท่านผู้ชมคงจะเห็นหลายบ่ออยู่ครับ ในจังหวัดน่านในอำเภอเมืองเนี่ยครับขุดบ่อน้ำแล้วก็ หน้าแรงมาบ่ได้ใจน้ำนะครับผู้ชม <laughs> คือช่วงฤดูฝนเนี่ยก็ดูก็สวยงาม เอาไว้สวยงามครับ <laughs> ถ้าคิดบ่หลายก็เธอมีน้ำก็เอาไว้ ฤดูฝนเนี่ยก็คือว่า เอาไว้เชยชม <laughs> <laughs> ขุดบ่อน้ำไว้เชยชมครับ ก็จะจะฝากทางการให้ ช่วยดูแลให้เกษตรกรสัก แหมสักเตือนนะครับ ขอให้ช่วยขุดน้ำบาดาลน้ำลึกให้จิมนะครับ เพราะตอนนี้หมู่เจ้าบ้านก็ได้ทำเรื่องไปแล้วนะครับท่านผู้ชม ทำเรื่องไปแล้วนะครับบ่อบาดาลน้ำลึกนะครับ ก็คิดว่าความหวังคงจะ ทางการคงจะ <laughs> จะช่วยกรุณาให้เกษตรกร ชาวไทยนะครับ ทั่วประเทศนะครับ มีน้ำใช้อย่างอุดมสมบูรณ์นะครับ ถ้าไม่มีน้ำนะครับท่านผู้ชม เกษตรกรบ้านเราทำอะไรไม่ได้ครับหน้าแล้งนะครับหน้าแล้งก็แล้งครับ เดือนมกรานี่แล้งแล้วครับ ไปถึงนู่นเดือนเมษาแล้วครับ ทำอะไรไม่ได้ครับ อ่าพอดีผมมีสวนยางครับ <laughs> ก็ได้น้ำยางไปขายบ้างนะครับ แต่ถ้าบางสวนไม่มีสวนยางก็นั่ง เฝ้าบ่อน้ำ ดูความแห้งแล้งอย่างเดียวนะครับท่านผู้ชม เอาละครับคลิปนี้ก็มา เล่าสู่กันฟัง <laughs> เรื่องเครียดเครียด <laughs> คลิปนี้ก็ขอ ลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ สำหรับบรรยากาศสวนนะครับ กดไลค์ครับ กดแชร์นะครับ กดกระดิ่งติดตามครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ เกษตรกรมือใหม่ครับ <laughs> บายบายเลยนะครับ ลาไปก่อนเลยนะครับ แบบ สำหรับวิวสวยๆวันนี้ครับ